สวัสดีจ้าน้องอุ๋มจ้า สวัสดีจ้าน้องอิ๋มจ้ามาพ้อกันอีกแล้วเสียงแก้วแก้วฟ้าเสียน้อยในอากาศบ้านเฮาและพี่เจมส์ชมพู่นุช
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าน้องอุ๋มน้องอิ๋มพี่เจมส์คนงามมาเจอกันแหมแล้วนะเจ้าในอากาศบ้านเฮาแต่วันนี้เนี่ยสวยสู้น้องอุ๋มน้องอิ๋มไม่ได้แน่นอนเลยวันนี้สวยมากๆเลยมีสบงสบายด้วยมาพร้อมกับอือหืออันนี้อะไรจ๊ะเนี่ย
บายสีจ้า
อื ม
มื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มเอาประเพณีบ้านบ้าน ก็คือการผูกเสี่ยวมาเว้าสู่ฟังได้จ้า
อืมประเพณีการผูกเสี่ยวโอ้โหน่าสนใจแน่ๆเลยแต่เดี๋ยวนะคะไปตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ เอาล่ะเพื่อเข้าบรรยากาศพี่น้องภาคอีสานพี่เจมอยากรู้แล้วล่ะประเพณีผูกเสี่ยวเป็นยังไงเล่าให้พี่เจมฟังหน่อยนะคะ
การผูกเสี่ยวก็คือเอาคนสองคนมาผูกพันกันเป็นมิตรกัน เสี่ยวหมายถึง มิตรแท้หรือเพื่อนแท้ได้จ้า พิธีการผูกเสี่ยว เอาฝ้ายมาผูกแขนให้กันแล้วก็สิมีผู้ใหญ่ ให้โอวาทอวยพรเพื่อนที่ดี ต่อกันถ้าเป็นเสี่ยวแล้วก็ต้องฮักกันมีอีหยังให้ ช่วยเหลือกันได้จ้า มื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มมีพญามิตรแท้มาฝากได้จ้าพี่น้องเอ้ย มีเพื่อนดีเพียงหนึ่งที่เพิ่งได้ดีก็เพื่อนมากมายที่อิจฉามีมิตรดีเพียงหนึ่งที่เมตตาดีก็มิตรสามสี่ห้าแต่บ่จริงใจแล้วพี่น้องเอ้ย
ทิ้งท้ายกันด้วยแง่คิดที่คมมากๆเลยจ้ะเน้นที่คุณภาพไม่เน้นปริมาณคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลถูกต้องนะจ๊ะเด็กๆแน่
จ้า
ในเมื่อเสื้อผ้าหน้าผมอุปกรณ์ก็พร้อมแล้วเรามาผูกเสี่ยวกันหน่อยมา
ได้จ้า
นี่เลยนี่ค่ะ พี่เจมผูกเสี่ยวให้นะ นะคะเอาละค่ะเป็นประเพณีโบราณของพี่น้องภาคอีสานที่ต้องสืบทอดกันนะคุณผู้ชมลากันไปด้วยประเพณีผูกเสี่ยวในวันนี้ติดตามอากาศบ้านเราน้องอุ๋มน้องอิ๋มแล้วก็พี่เจมเลยนะคะลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย